ครับอ่าครับแข้งขวามาอีกแล้วครับต่อยครับต่อยครับโอ้โหหล่นลงไปเลยครับ
กำหนดสามยกครับคู่นี้ การต่อย RWS มามากกว่านะครับ ยาวๆความมั่นใจสูงเหลือเกินครับแม่ต่อยหมัดต่อยหมัดครับอา
ครับอ่าครับแข้งขวามาอีกแล้วครับต่อยครับต่อยครับโอ้โหหล่นลงไปเลยครับ โอ้นี่ครับแม่ไวพอกับทางด้านเจริญสุขเลย
โอ้โดนหมัดอ้าวยังไงครับแม่เห็นคู่ต่อสู้แล้วตกใจครับเจอเข่าบินเข่าลอยเอาครับรัวหมัดแล้วเดี๋ยวโก้แม่พยายามวางแข้งเตะไว้ดูครับหล่นไปอีกหนึ่งนับครับโอ้กรรมการโบกมือแล้วครับ โอ้จบแบบรวดเร็วอีกหนึ่งคู่นะครับจบยกแรกครับแม่รามทินมานาฟี่ครับ
นะฮะ แล้วใครกัน
สมิงเดช
สมิงเดชแล้วก็ฉลามดำครับ โอ้ดูครับ ปิดมุมไปหมดครับโอ้แต่นี่หนักจริงครับเตะขวาต่อยครับ
ได้ผู้ชนะแบบน็อกเอาท์ครับ ดูมือไปที่มุมแดงครับรามทินมานาฟี่